สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมารีวิวการล้างหน้าโดยใช้โฟมเมดิลีนให้ดูนะคะ วันนี้จะไม่มีการใช้ cleansing ใดๆเลยใช้แค่โฟมเมดิลีนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็เอาน้ำนะคะลูบบนใบหน้าแล้วก็บีบโฟมลงฝ่ามือนะคะ ประมาณ 3-4 ปั๊มแล้วแต่ขนาดหน้าบางคนนะคะ วันนี้นะคะใช้เครื่องสำอางกันน้ำหมดเลยนะคะ รวมถึงแป้งเมดิลีนด้วยแล้วมาดูกันนะคะ ว่าจะล้างออกไหม ค่อยๆเอาโฟมเนี่ยทาบนหน้าแล้วค่อยๆนวดเบาๆนะคะ ในคลิปเนี่ยอาจจะดูเหมือนจิ๊บนวดแรงเพราะว่า จิ๊บ speed คลิปนะคะ แต่จริงๆแล้วนวดเบามากๆค่ะ ค่อยๆนวดค่อยๆนวดเอาเครื่องสำอางออกมานะคะ โฟมตัวนี้คุณสมบัติพิเศษเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือย่อยเครื่องสำอางได้นะคะ ไม่ว่าจะทาครีมกันแดดกันน้ำหรืออะไรตัวนี้ย่อยออกได้หมดเลยนะคะ แล้วโมเลกุลเนี่ยเล็กกว่าโฟมล้างหน้าทั่วไปถึง 300 เท่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่ารูขุมขนเนี่ยจะไม่ถูกทำความสะอาดถ้าใช้โฟมตัวนี้นะคะ เกลี้ยงแน่นอน แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ล้างหน้าออกได้เลย แต่จิ๊บจะใช้กระดาษทิชชู่ธรรมดาเนี่ยเช็ดให้ดูก่อนเพื่อให้ดูว่ามันมีเครื่องสำอางหลุดติดออกมานะคะ แล้วก็ล้างหน้าได้เลยค่ะ ทีนี้จะแนะนำอีกนิดนึงนะคะ ว่าสำหรับคนที่แต่งหน้าแล้วต้องการใช้โฟมอย่างเดียวเนี่ยจิ๊บแนะนำให้ล้างหน้า2ครั้ง ครั้งแรกเป็นการล้างเพื่อคลีนเครื่องสำอางออก ครั้งที่2เนี่ยเพื่อล้างเพื่อเช็คดูว่ามันหลุดออกหมดไหม นะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าจิ๊บหน้าไม่ค่อยใสนิดนึง เพราะว่าตั้งครรภ์อยู่ก็จะมีสิวฮอร์โมนขึ้นนะคะ แต่ว่าโฟมตัวนี้เหมาะกับคนที่เป็นสิวมากๆเลยด้วยนะคะ เพราะว่าโฟมตัวนี้เนี่ย ทำความสะอาดได้ลึก ความมันบนใบหน้าเนี่ยถูกเอาออกหมด แล้วก็ทำความสะอาดถึงรูขุมขนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยฝุ่นอะไรก็ตามนะคะ ที่มันติดตามรูขุมขนในระหว่างวันเนี่ยจะถูกเอาออกมาหมดเลย มันก็จะไม่ทำให้เกิดการสะสม แล้วก็ไม่ทำให้เป็นสิว แถมยังช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ยังทำให้ผิวอุ้มน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของสิวระหว่างวันด้วยนะคะ จิ๊บเนี่ยถึงแม้ว่าช่วงนี้จะตั้งครรภ์แต่ก็ดูแลผิวเป็นพิเศษอยู่ตลอดเวลา อาจจะมีสิวบ้างนะคะ แต่ผิวโดยรวมบริเวณอื่นๆเนี่ยก็ยังดูใสอยู่นะคะ การล้างหน้าจึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ถ้าเราเลือกใช้โฟมล้างหน้าดีผิวเราก็จะใสด้วยค่ะ